ครับ พามาเปลี่ยนตลับหมึกเครื่องปรินเตอร์นะครับ brother นะครับ dcp j100 นะครับ มานะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับนี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้มานะครับ ก็จะมีสลักตรงนี้นะครับ กดนิดนึง ปุ๊บ ก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ ครับ สีน้ำเงินนะ นี่สีน่าจะออกมาเยอะด้วยนะครับ เจ้าเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ใช้คุ้มนะครับ ราคาการเปลี่ยนตลับหมึกก็ไม่แพง ครับ ตลับหมึกก็ไม่แพง ได้แล้วนะครับ ก็จะมี พลาสติกที่เขานะครับใส่กันสีตรงนี้มา ครับ มาพร้อมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บดันเข้าไปนะครับ นี่ ครับล็อกตรงนี้ก็จะอยู่นะครับ ล็อกตรงนี้ก็จะอยู่ ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เหลืองก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย สังเกตว่าเข้าไปนะครับดันให้สุด สุดแล้วก็โอเคครับ ทีนี้นะครับก็ต้องปิดฝาตัวนี้ให้แน่นนะครับให้ดังแก๊บนะครับ เข้าไปให้สุดนะครับเพราะว่ามันจะมีสวิตช์ตรงนี้ โอเคครับเรียบร้อย